ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การเลือกตั้งวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 ยังจะเกิดขึ้นไหมคะ
ผมว่ายังไงรัฐบาลก็ต้องลากถูลู่ถูกังไปให้ถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ให้ได้ทำทุกวิถีทางเพื่อให้มีการเลือกตั้งเพื่อจะได้เอาผลการเลือกตั้งนั้นไปรับรองว่าประชาชนนั้นได้ยอมรับรัฐบาลชุดนี้แล้ว
ค่ะ
ต้องทำเพื่อเป้าหมายทางการเมืองแต่ไม่ได้แก้ปัญหาของประเทศเลย
ปัจจัยหลากหลายเรื่อง รุมเร้าอยู่ วิเคราะห์แล้วมองแล้วปลายทางเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าทุลักทุเลมากนะครับถ้าเผื่อจะลากไปเนี่ยแล้วผมคิดว่าไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาลไม่เป็นผลดีต่อประเทศไม่เป็นผลดีต่อประชาชนเลยแม้แต่น้อยเพราะว่าถามว่าทำไมต้องรีบขนาดนั้น
ค่ะ
ต้องรีบขนาดนั้นเพื่อให้ไปพอไปแล้วเนี่ยมันยังมีปัญหามันไม่จบ ความชอบธรรมมีไหม นะครับปัญหามันจะจบไหม แล้วคุณจะได้สสครบเมื่อไหร่ แล้วจะให้ประเทศนี่มีปัญหาไปอย่างเงี้ย 3-4 เดือนเหรอ5 เดือนเหรอ แล้วทำไปเพื่ออะไร
ค่ะ
อะไรรอคุณอยู่ข้างหน้าคุณถึงต้องรีบขนาดนี้ ผมอยากจะถามรัฐบาลจริงๆ
ประชาธิปัตย์ว่าอะไรรออยู่ข้างหน้าล่ะคะ
วันนี้สิ่งที่รัฐบาลพยายามทำคือ1รักษาอำนาจรัฐให้นานที่สุดอยู่กับตัวเองมากที่สุด
ค่ะ
ผมถามว่าวันนี้รัฐบาลเนี่ย ผมมองนะครับว่า มีข้อสงสัยได้ว่าประโยชน์ทับซ้อนมากมายเขามีความกังวลพูดอยู่เสมอเรื่องเงินกู้2 ล้านล้านที่ต้องทำไมจะต้องเร่งทำขนาดนี้ซึ่งผมคิดว่าเป็นการสร้างภาระให้ประชาชน50 ปี ประการที่2เรื่องของที่รัฐบาลยังต้องทำในเรื่องของรัฐวิสาหกิจเรื่อง แม้กระทั่งเรื่องของ ข้าว จำนำข้าวเนี่ยนะครับผมถามว่าวันนี้ยังไม่ได้จ่ายเงินประชาชนเลยค่าจำนำข้าวซึ่งนานมากนะครับ3 เดือนแล้วมันไม่เกี่ยวกับม็อบเลยนะเพราะว่าม็อบเนี้ย หรือกปปส.เนี่ยเพิ่งเกิดมาได้แค่2 เดือนแต่ว่าค้างจ่ายก็ 3-4 เดือน
ค่ะ
ผมถามว่าปัญหาทั้งหลายเหล่านี้รัฐบาลทำไปเพื่ออะไรผมก็มองว่า1จำนำข้าวเนี่ยทุจริตแน่นอน ถ้าไม่มีอำนาจรัฐรักษาการไว้เนี่ยในที่สุดเนี่ยทุกอย่างจะ ถูกเปิดเผยขึ้นมาหมดก็เสียหายต้องมีคนติดคุกแน่นอนนั้นผมมองว่าการพยายามรักษาอำนาจไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้เนี่ยเพื่อประโยชน์ของรัฐบาลเองไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของประเทศ
ค่ะในระหว่างที่พรรคการเมืองไม่น้อยทีเดียวขับเคลื่อนให้การเลือกตั้งเดินไปข้างหน้าประชาธิปัตย์ล่ะคะจุดยืนอยู่ตรงไหน
ผมถามว่าทุกพรรคการเมืองที่ไปร่วมเลือกตั้งถามเขาสิครับว่าเขาอยากไปไหม เขาเต็มใจไปไหม
ค่ะ
ถามโดยไม่ต้องเกรงใจพรรคเพื่อไทยนะ ถามสิครับผมว่าวันนี้ถ้าเกิดถามเขาจริงๆผมถามง่ายๆนะครับถ้าบอกทุกคนเนี่ยอยากไปให้มีเลือกตั้งเร็วๆผมถามว่าวันนี้ป้ายหาเสียงอยู่ที่ไหนนะ เห็นไหม นี่อีกแค่3 อาทิตย์จะเลือกตั้งนะครับป้ายหาเสียงผมยังไม่เห็นมีเลยรถแห่ผู้สมัครเดินหาเสียงมีไหมไม่มี แล้วมันหมายถึงอะไรล่ะ คุณต้องการเลือกตั้งจริงๆหรือเปล่าหรือเพียงแต่คุณต้องการรักษาอำนาจไว้ให้นานที่สุดว่าใครอึดกว่าคนนั้นชนะ แต่คนที่เสียหายคือประชาชนนะครับ
ประชาธิปัตย์ล่ะคะยืนอยู่ตรงนี้ในช่วงเวลานี้จะต้องมีกิจกรรมทางการเมืองคืออะไร
พวกผมพูดชัดเจนนะครับว่า พวกผมนั้นต้องเฉือนเนื้อตัวเองนะครับที่ไม่ไปลงสมัครรับเลือกตั้ง นะครับผลกระทบมากมายนะครับอันที่หนึ่งก็คือว่าผมจะไม่มีเวทีที่อยู่ข้างในแต่พวกเรามองแล้วว่ามีเวทีอยู่ข้างในเพื่อตรวจสอบเขาเนี่ย มันก็มีปัญหาเพราะว่าวันนี้ประชาชนไม่ไว้ใจนักการเมืองพวกผมก็ถอยมาหนึ่งก้าวบอกเอานะพวกผมจะไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนไม่เข้าไปร่วมเลือกตั้งครั้งนี้แต่จะพูดในลักษณะของว่าวันนี้ประเทศไทยต้องปฏิรูป ลดอำนาจรัฐลดการคอร์รัปชันเพิ่มอำนาจประชาชนเพิ่มอำนาจตรวจสอบให้มากๆเพื่อคนนั้นได้กลับมาไว้ใจว่าการเมืองนั้นยังมีความหวัง ไม่เช่นนั้นประชาชนไม่มีความหวังอะไรเลย
มีอีกคำถามหนึ่งถามว่าทำไมต้องปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง
ผมถามว่าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตัดสินมาแล้วมีกี่เรื่องครับ
ค่ะ
1. การไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย 2. การลดทอนอำนาจการตรวจสอบ 3. ลดทอนอำนาจในการมีสิทธิ์มีส่วนร่วมของประชาชนทุกอย่างทำเพื่อประโยชน์ของพรรคการเมืองเท่านั้น แต่ไปลดทอนทุกอย่างหมดเลยแล้วถามว่าแล้วประโยชน์ที่คุณได้คืออะไรก็คือคุณยอมรับใช่ไหมว่าวันนี้การทุจริตมีมากมายคนรู้ทันหมด แต่คุณไม่พร้อมที่จะเปิดให้เขาทราบผมถามง่ายๆกันนะครับว่าวันนี้นายกบอกว่านายกอยากจะปฏิรูปแล้วทำไปนั้นผมว่านายก ปฏิรูปอันแรกได้ไหม เปิดเผยตัวเลขจำนำข้าว ซึ่งเอาเงินภาษีของพวกเราเนี่ยไปใช้700,000 ล้านวันนี้ขาดทุนกี่แสนล้านเปิดเผยได้ไหม2วันนี้ชาวนาไม่มีเงินจ่ายจำนำข้าวรัฐบาลไม่มีให้เนี่ยถามมาเปิดเผยได้ไหมว่าที่จะขายข้าวให้กับต่างประเทศเนี่ยขายราคาเท่าไหร่ ขายกับประเทศอะไรวันนี้ไม่ยอมเปิดเผยนะซึ่งเป็นข้อมูลซึ่งเจ้าของประเทศพึงจะรู้แต่คุณไม่เปิดเผยเลยแล้วถามว่าเรื่องง่ายๆแค่นี้นายกยังทำไม่ได้เรื่องยากๆที่มัน ต้องโปร่งใสกว่านี้ลึกกว่านี้นายกจะทำได้ยังไง
มันต้องเปิดเผยในระบบของการเมืองการปกครองหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับนี่คือข้อมูลธรรมดาที่ประชาชนพึงรู้คนที่เสียคือประชาชนนะครับคนที่ได้คือคนที่โกงไปนะครับอันวันนี้ประชาชนเอาเงินของเขาไปเงินพวกผมไปเนี่ย700,000 ล้านควรจะต้องรู้สิครับว่าขาดทุนเท่าไหร่ถ้าทำไมถึงต้องทำทำไมต้องทำต่อถ้าทำต่อไปมีใครได้ประโยชน์อะไรวันนี้ชาวนาก็พิสูจน์แล้วว่าชาวนายังไม่ได้สตังค์ แต่คุณไม่กล้าเปิดเผยเพราะคุณรู้ว่ามันเป็นคนกินระหว่างทางแล้วมันมหาศาล
ค่ะ
คุณก็ไม่กล้าเปิดเผยดังนั้นคุณจึงต้องรักษาอำนาจรัฐไว้ให้ได้
วันนี้ประชาธิปัตย์บอกว่าเดินหน้าปฏิรูปประเทศก่อนปฏิรูปอะไรบ้างคะ
ครับ วันนี้ผมบอกได้เลยว่าประเทศต้องปฏิรูปมาก ผมอันแรกนะครับการเลือกตั้งเนี่ย ถามว่าวันนี้ตำรวจ นะครับตำรวจที่ทำกับประชาชนวันนี้ถามว่าพอรับตาสื่อ รับตากรุงเทพคนกรุงเทพไปแล้วเนี่ยถามว่า เชื่อว่าจะมีการเลือกตั้งที่เสรีและยุติธรรมไหม ใครจะตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐของรัฐบาลซึ่งวันนี้รัฐมนตรีมหาดไทยซึ่งคุมเลือกตั้งท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับวันนี้รัฐมนตรีมหาดไทยนี่มาไงก็คือขึ้นเวทีคนมีสีแล้วก็ประกาศไม่รับอำนาจศาลประกาศว่าใครต่อต้านเนี่ยก็ผิดกฎหมายโน่นผิดกฎหมายนี่ประหารชีวิตเอาเข้าคุกหมดผมถามเนี่ยแล้วพวกเราจะเรียกร้องความเป็นกลางจากการใช้อำนาจรัฐมาจากไหน
อืม
เมื่อเป็นเช่นนั้นก็เหมือนกับพวกผมก็อยากเพียงแต่อยากจะมีอำนาจมีเงินเดือนกิน อยู่ไปก็เข้าไปวันเพื่อขอให้มีเวทีอยู่งั้นผมว่ามันก็ไม่ใช่นะครับเพราะวันนี้ประชาชนหมดศรัทธาพวกผมแล้วคืออาชีพนักการเมือง
อืม
ท่านผมว่าต้องมาตั้งหลักใหม่พวกผมก็ถอยมาให้เห็นว่าพวกผมนั้น ไม่ประสงค์ที่จะแสวงหาอำนาจตอนนี้เพื่อให้ประชาชนได้เห็นว่าพวกผมนั้นเสนอการแก้ปัญหาประเทศปฏิรูปด้วยสุจริตใจพวกผมบอกแล้วนะครับต้องมีปฏิรูปอะไรเรื่องการคอร์รัปชัน ลดให้ได้เพราะวันนี้เมืองไทยเสียหายเยอะ2ปฏิรูปของอำนาจรัฐก็คือลดอำนาจรัฐให้เล็กลงน้อยลงตรวจสอบง่ายขึ้นเพิ่มอำนาจประชาชนทำยังไงปฏิรูปแม้ทั้งการศึกษาปฏิรูปสังคมปฏิรูปสื่อทั้งหลายทั้งปวงนี้อาจจะไม่ทำได้ทั้งหมดแต่ว่าหลักๆต้องมีการทำก่อนที่จะไปสู่การเลือกตั้งครับ
ค่ะแล้วปฏิรูปพรรคประชาธิปัตย์ล่ะคะไปทางไหน
วันนี้พรรคประชาธิปัตย์พยายามปฏิรูปก็คือว่าเราเปิดช่องให้มีส่วนประชาชนมาเข้ามาร่วมกับพรรคเราเยอะอย่างเช่นคณะกรรมการกลางพรรคเนี่ยนะครับสามารถเปิดเวทีให้คนข้างนอกเนี่ยซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกพรรคสามารถมีเวทีแสดงความคิดเห็นว่าต้องการให้พรรคประชาธิปัตย์นั้นเดินไปทางไหนอันที่สองเราเปิดเวทีให้กับผู้บริหารท้องถิ่นกรรมการสาขาเข้ามามีสิทธิ์มีเสียงกำหนดนโยบายกำหนดการมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมพรรคมากขึ้นข้อที่3เราพยายามปรับปรุงพรรคเนี่ยให้กระฉับกระเฉงแล้วก็สะท้อนปัญหาของสังคมได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพ
ด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะคุณจุติเชื่อมั่นหรือว่าวิเคราะห์ไหมคะว่าตอนนี้สถานการณ์อาจจะเกิดการก่อรัฐประหารเกิดขึ้นได้
ผมไม่เชื่อนะครับว่าจะมีรัฐประหารนะครับ
อือฮึ
ผมว่าวันนี้ทุกคนก็พยายามให้ประเทศนั้นไม่บอบช้ำ
ค่ะ
และผมก็ได้เห็นได้ฟังในผมว่าถ้าเผื่อเขารัฐประหารคงทำไปนานแล้วนะครับ
อือฮึ
จังหวะมันมีแต่เขาไม่ได้ทำ
อือฮึ
แต่ผมว่าเขาก็ยืนยันชัดเจนนะครับฝ่ายทหารว่ายืนอยู่เคียงข้างประชาชน
ทางออกล่ะคะ มองไว้ไหมคะ
ทางออกผมคิดว่าวันนี้ พวกผมนอกจากไม่ลงเลือกตั้งแล้วผมว่าท่านนายกเนี่ยแหละครับที่จะต้องเป็นคนตัดสินใจว่าท่านจะเอาบ้านเมืองให้พินาศย่อยยับเพียงจะให้มีเรื่องการเลือกตั้งเช่นนั้นหรือถามว่าท่านจะรักษาอำนาจรัฐไปไว้เพื่ออะไรแล้ววันนี้ท่านสามารถชี้แจงคนทั้งประเทศไทยที่ยังกังขาท่านได้ไหมเอาง่ายๆสัก10 ล้านคน ว่าที่คอร์รัปชันที่ผ่านมาเนี่ย ท่านจะทำยังไงกับคนพวกนั้น เรื่องการใช้อำนาจรัฐที่ไม่ชอบที่ผ่านมาทั้งกระบวนการยุติธรรมที่ผ่านมา ท่านเห็นท่านรู้ท่านรับทราบหมดแต่ท่านไม่ทำอะไรเลยผมถามว่าถึงเวลาหรือยังท่านจะต้องตอบกับคนทั้งประเทศว่าท่านต้องมีส่วนรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆเหล่านี้
ค่ะประเมินสถานการณ์ 13 มกราปิดกรุงเทพยังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าประชาชนคงออกมาเยอะนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมมองว่าเขาได้ตื่นแล้วเป็นผู้ตื่นแล้วตื่นคือตื่นในการรับรู้สิทธิ์ของเขา แล้วผมว่าเขาบริโภคข้อมูลข่าวสารแล้วแยกแยะได้พอสมควรผมไม่เชื่อนะครับว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่จะกำหนดหรือว่าจูงประชาชนได้ผมว่าวันนี้ทุกคนยืนฟังว่าประชาชนอยากให้ทำอะไรไปทางไหนเขาจะไปทางนั้นผมไม่เชื่อว่ากำนันสุเทพที่เวลานี้กำลังฮอตนักฮอตหนาผมไม่เชื่อว่าท่านจะสามารถนำมวลชนไปไหนได้ท่านกลับบอกว่าประชาชนเอาไงท่านจะฟัง ผมว่าวันนี้หลายคนตื่นแล้วว่าอำนาจประชาชนนั้นมีมากขึ้นแล้วผมว่าคนที่ตื่นแล้วเนี่ยเขาไม่กลับไปเหมือนเดิมครับให้คุณไปเหยียบย่ำหรือไปจำกัดสิทธิ์ปิดหูปิดตาครับผมว่าทำไม่ได้แล้ว
ถ้ากปปส.ชนะในสนามการสู้รบทางการเมืองครั้งนี้ประชาธิปัตย์
ก็ไม่เกี่ยวประชาธิปัตย์ไม่เกี่ยวกปปส.คือกปปส.ท่านสุเทพก็บอกแล้วว่าท่านจะไม่กลับพรรคอีกแล้วขนของไปจากตึกนี้แล้ว
ค่ะ
ไม่กลับมาอีกแล้วฉะนั้นกปปส.ชนะก็เป็นชัยชนะของมวลมหาประชาชน ประชาธิปัตย์นั้นก็ยืนชื่นชมว่าอย่างน้อยที่สุดมีคนที่เคารพ เสียงของประชาชนแล้วนะครับและพรรคประชาธิปัตย์นั้นพยายามให้เป็นพรรคของประชาชนนั้นเราก็คิดว่าอะไรก็ตามที่เป็นความประสงค์ความต้องการประชาชนเราก็ต้องทำ
แต่ภาพที่มันสะท้อนออกมากปปส.กับประชาธิปัตย์เคียงข้างกันมาโดยตลอด
มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงยากสำหรับคนธรรมดานะครับเพราะคนธรรมดาก็ยังมองว่าอ้าว ท่านสุเทพก็เคยเป็นเลขาธิการพรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์ อ้าวคุณอภิสิทธิ์ก็เคยขึ้นเวทีแต่ว่ามันต้องแยกแยะนะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราอาจจะคิดเหมือนแต่วิธีการเนี่ย ไม่เหมือนกัน ผมยกตัวอย่างเช่นว่าเราตัดสินใจว่าพวกเราลาออกจากสภาผู้แทนราษฎรไม่ใช่เพื่อสนับสนุนแนวทางของกปปส.เราบอกว่าเมื่อสภามันปู้ยี่ปูยำขนาดนั้นแล้วเนี่ยใช้อำนาจโดยที่ไม่ฟังเสียงข้างน้อยเลยเนี่ยสภามันขาดความชอบธรรมแล้วแล้วไปอยู่ทำไมให้เขาเกิดความชอบธรรมก็ลาออกมาเพื่อให้คนได้เห็นว่าเห็นไหมว่าสภามันผิดปกติแล้วนะเราจะไม่ยอมเป็นส่วนของสภาทาสรุ่นที่2รุ่นที่3อีกต่อไปแล้วนะ การที่เราตัดสินใจไม่ลงเลือกตั้งแล้วก็ฟังเสียงประชาชน เสียงจากประชาชน180สาขาเสียงจากสส100กว่าคน ก็ไปฟังเสียงมาแล้วว่าประชาชนนั้นไม่มีความเชื่อมั่นในอาชีพนักการเมืองไม่มีความเชื่อมั่นว่าเสร็จแล้วเนี่ยปัญหาประเทศจะจบเสร็จแล้วคอร์รัปชันจะลดลงเสร็จแล้วประชาชนจะมีอำนาจตรวจสอบมากขึ้นเขาไม่เชื่อเมื่อไม่เชื่อผมก็บอกว่าทำยังไงให้เขาเชื่อเขาเชื่อบอก ทำจริงให้ดูก่อนสิเปลี่ยนแปลงลดอำนาจนักการเมืองสิ เปลี่ยนแปลงลดอำนาจรัฐสิเปลี่ยนแปลงเพิ่มอำนาจตรวจสอบประชาชนสิเปลี่ยนแปลงเพิ่มสิทธิประชาชนในการตรวจสอบในการร้องสิลดเพิ่มโทษพวกคุณเยอะๆสิถ้าว่าคุณโกงเพิ่มโทษความเสียหายประชาชนถึงแม้ว่าไม่ได้เสียหายโดยตรงแต่ว่าฐานะผู้เสียภาษีก็มีสิทธิ์ร้องเรียนได้สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำไมไม่ทำให้เขาก่อน
ค่ะ
ผมว่าเมื่อทำให้เขาแล้วเขาพร้อมแล้วเนี่ยแล้วถึงเวลามาเขาบอกว่าโอเค เขาพอใจระดับหนึ่งไปได้แต่ตั้งไปแล้วต้องมีสัตยาบันอีกนะต้องทำอะไรต่อไปอีก
ค่ะแน่นอนว่ากปปส.ชนะจะต้องมีการจัดตั้งสภาประชาชนแต่ถ้ากปปส.แพ้ในการสู้รบทางการเมืองครั้งนี้
ครับ
คุณสุเทพโดนจับคุณจุติบอกว่ารัฐประหารไม่เกิดขึ้นแล้วอะไรมันจะเกิดขึ้น
ครับ ผมว่าทุกคนโดยเฉพาะท่านสุเทพพูดอยู่แล้วว่าทุกคนทำตามกฎหมาย
ค่ะ
บ้านเมืองพวกเราก็ทำตามกฎหมายบ้านเมืองอะไรก็ตามที่อยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญอยู่กรอบของกฎหมายเราเคารพครับแล้ววันนั้นท่านสุเทพก็ต้องไปต่อสู้คดีในศาลถ้าเผื่อท่านแพ้ถูกไหมครับแล้วท่านก็ยืนยันแล้วถ้าเผื่อท่านแพ้ไม่หนีไปเมืองนอกหรอก ไม่กลัวคดีหรอกเพราะถือว่าสุจริตใจก็ต้องไปพิสูจน์กันในศาลครับ
ท่านผอ.คิดว่าวินาทีนี้การเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 จะยังคงเกิดขึ้นไหมคะ
ในฐานะที่เป็นผอ.เนี่ย คงจะต้องตอบ ในทาง positive ก็คือต้องมีแน่นอนนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
เราก็ได้พิจารณาแล้วหลายๆทางที่คิดว่าการเลือกตั้งวันที่2เนี่ยมันต้องมี ที่พูดอันนี้เพราะว่า เมื่อมันมีพระราชกฤษฎีกาออกมาเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าไม่มีใครที่จะไป แก้ไขหรือทำอะไรต่างๆในฐานะที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ประทานมาเรื่องนี้นะแล้วก็คิดว่าทุกหน่วยทุกฝ่ายก็คงจะ ให้การร่วมมือแล้วก็ให้ดำเนินไปถึงจุดนั้นจนได้ผมคิดอย่างนั้นเพราะนั้น การเลือกตั้งวันที่2 กุมภาพันธ์เนี่ยสำหรับผมเนี่ยมีแน่นอน
ค่ะ
นะ
อุปสรรคปัญหาต่างๆล่ะคะจะคลี่คลายจะเดินไปข้างหน้ายังไงคะโดยเฉพาะเรื่องของผู้สมัคร
คืองี้ฮะถ้าพูดถึงอุปสรรคเนี่ยนะฮะ เราคิดว่าเราก็คงจะต้องประสบแน่นะมากหรือน้อยนะ
ค่ะ
อันนั้นอยู่ที่แล้วแต่ พื้นที่นะฮะ ผมคิดว่า ในกรณีที่มีการรณรงค์คล้ายๆว่าให้ ไม่ให้มีการเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีส่วนที่หนักๆอยู่ก็อยู่ทางส่วนภาคใต้ซึ่ง ถือว่าเป็นอิทธิพลนะของกลุ่มคนนั่นนะ
ค่ะ
ซึ่งอย่าไปเอ่ยชื่อพรรคอะไรเขา
ค่ะ
แต่ว่าหมายถึงว่า เขาก็ ต้องหาทางที่จะทำให้เกิด ผลพวงแห่งการไม่เลือกตั้งเนี่ยมีขึ้นจนได้ผมคิดว่าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นหน้าที่ที่รับผิดชอบของกกต. คือกกต.เนี่ยเมื่อมีพระบรมราชโองการให้ มีการเลือกตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ย กกต.จะเป็นหน้าที่ของกกต.ทันทีเลยว่าจะต้องรับผิดชอบทำให้การเลือกตั้งนี่ให้สมบูรณ์และสำเร็จไปจนได้นะ
ค่ะ
เขาก็มีกฎหมายของกกต.เขาก็มีกฎหมายรองรับ เราเองในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองหรืออาจจะมอง เลยไปถึงเป็นฝ่ายรัฐบาล เราไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้เลย
ค่ะ
เนื่องจากว่า รัฐบาลไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกว่าจะต้อง ขอ ไม่มีการเลือกตั้งหรือขอเลื่อนการเลือกตั้งไปกกต.ต้องเป็นคนดำเนินการเป็นฝ่ายขอนะฮะผมก็จึงมีความเชื่อมั่นว่า ก็คงจะต้องมีการเลือกตั้งถึงแม้มันจะมีปัญหา
ค่ะ
ครับ
แต่ก็ปฏิเสธเสียงสะท้อนหนึ่งไม่ได้นั่นก็คือเสียงที่บอกว่าทำไมต้องเลือกตั้งแล้วค่อยปฏิรูปปฏิรูปก่อนดีไหมคะ
คือความจริง สิ่งเหล่านี้นะฮะถ้าเราดูตัวบทกฎหมาย อันนี้ ทาง พรรคการเมืองอย่างเราในฐานะพอเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหมายความว่าไม่ได้ดูแลหรือรับผิดชอบทางด้านรัฐบาล
ไม่ได้ตัดสินใจตรงนี้
ไม่แต่ ถ้าสมมติว่าจะทำนั้นก่อน
ค่ะ ก็ได้
รัฐบาลเขาก็ต้องหาหนทางแต่ถ้ามองดูเนี่ยว่า
ค่ะ ค่ะ
มันมีตัวบทกฎหมายมีรัฐธรรมนูญข้อไหน
อืม
ที่จะ อนุโลม ให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ลาออกแล้วเพื่อจะให้เกิดสุญญากาศแล้วก็ทำการปฏิรูปในช่วงนี้ มันไม่มี เพราะว่าตัวบทกฎหมายกำหนดไว้เลยว่าเมื่อยุบสภา ต้องนะใช้ว่าต้องรัฐบาลจะต้องรักษาการไปจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่มีคณะรัฐมนตรีใหม่ถึงจะพ้นหน้าที่อันนี้ เราลองมองดูแล้วมันไม่รู้จะทำยังไงในลักษณะนี้
ค่ะ อืม
ก็ ไม่ใช่ตะแบงเลยว่าต้องมีการ เลือกตั้งแล้วก็ ถึงจะมาปฏิรูปแต่ในข้อเท็จจริงเนี่ยถ้าหากเราทำพร้อมๆกันเนี่ยมันก็ยังทำได้
อืม
ก็เลือกตั้งไป นะฮะมีรัฐบาลก็ดูแลรักษาการเลือกตั้งจะปฏิรูปยังไงก็ปฏิรูปไป
ค่ะ
ไอ้การปฏิรูปเนี่ยผมอยากจะ เรียนอย่างนี้ว่า เราปฏิรูปในลักษณะ พูดจริงเปิดกว้างท่านนายกรัฐมนตรีเปิดกว้างอยู่ในเรื่องการปฏิรูป
ค่ะ
เพราะปฏิรูปเนี่ยมันจะเป็นในส่วนที่ ต้องมีหลายๆส่วนหลายๆฝ่ายมาให้ความ ให้คำแนะนำอะไรต่างๆ ผมต้องขอบคุณ ที่อ่านข่าวเมื่อเช้านี้ว่าองค์กร30กว่าองค์กรเนี่ยที่ได้ออกมาเนี่ยนะองค์กรเอกชนเนี่ย TDRI อะไรต่างๆเนี่ยเป็นผู้ที่ มีความคิดความอ่าน มีแนวทางที่ดีออกมา อันนี้นะเป็นสิ่งที่ดีเราน่าจะทำควบคู่กันไป
อือฮึ
การเลือกตั้งเมื่อได้มาเป็นรัฐบาลก็ไม่ได้หมายความว่า รัฐบาลนี้จะมา ควบคุม ให้แนวทางการปฏิรูปเนี่ยไปในแนวทางของรัฐบาลใหม่ที่จะมามันไม่มีไม่เกี่ยว
ค่ะ
นะเราอยากจะเห็นบุคคลที่จะทำการปฏิรูปเนี่ย เอามาว่า ในเรื่องของการจะจัดการปฏิรูปการจัดอะไรองค์กรในเรื่องการคอร์รัปชันในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารในเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ให้เป็นอิสระที่สุด
ค่ะ
นะฮะคือหมายความกลุ่มคนเหล่านี้ จะต้องเป็นอิสระปราศจากการ เขาเรียกว่าชี้นำหรืออะไรต่างๆรัฐบาลเขาคงจะไม่สามารถที่จะไปทำงานในลักษณะนั้นได้
ค่ะ
ก็ดีซะอีกในเมื่อทำแล้วเนี่ยแต่เรา ที่ต้องมีรัฐบาลเนี่ยมันจำเป็นก็เพราะว่าเมื่อไม่มีรัฐบาล การเจริญเติบโตการในเรื่องเศรษฐกิจการในเรื่องการดำเนินการต่างๆของภาครัฐเนี่ย มันจะศูนย์เลยนะถ้าไม่มี นะหรือทางท่านคุณสุเทพก็มีความคิดว่าจะตั้งของคุณสุเทพขึ้นมา มาจาก หน่วยงานต่างๆหรือว่าอาชีพต่างๆเนี่ย300 คนแล้วท่านจะตั้ง100 คน อันนี้ท่านคิดว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นรัฐบาล ที่จะมาจากการเลือกตั้งแล้วมันดูแลเรื่องการปฏิรูปเราก็ชี้แจงแล้วว่าเราไม่ต้องไปเกี่ยวในเรื่องการปฏิรูปมากนักก็ตั้งองค์กรมา อย่างที่ท่านนายกเสนอตั้งมานั้นน่ะมันเป็นเพียงตุ๊กตานะ เมื่อตั้งมาแล้วเราก็จะดำเนินการปฏิรูปก็เอาความคิดความอ่านของหลายๆท่าน เอามานั่งคุยกัน ท่านตั้งขึ้นมาแล้วก็มาสิก็มาร่วมกันคุณสุเทพก็เข้ามาที่ใครก็เข้ามานะฮะถ้าอยากจะ มาเสนอเหมือมาอะไรนะเรายินดีเปิดกว้างในเรื่องนี้นะ
ค่ะค่ะ
แล้วรัฐบาลที่ตั้งออกมาเนี่ย เมื่อปฏิรูปเสร็จ ก็มีความตั้งใจว่า มีสภามีรัฐบาลก็ต้องยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งกันใหม่
อือฮึ
เอาตามแนวนั้นในลักษณะนั้น
ค่ะ
นะผมก็คิดว่าเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ไม่เห็น หน้าที่จะมีอะไรต่างๆนี่ผมก็พูดยาวไปแต่ว่า ในเรื่องของการปฏิรูป ก่อน หรือปฏิรูปหลังผมคิดว่า มันจะต้องมีรัฐบาลแล้วรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลรักษาการจะต้องอยู่ ไม่อยู่ก็ไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีการเลือกตั้งวันที่2
ค่ะ
แล้วเมื่อมีรัฐบาลก็จัดองค์กรในเรื่องการปฏิรูปเนี่ยทำกันไป
ค่ะ
รัฐบาลยังไม่มาควบคุมไม่อย่าง มาสิ่งเหล่านั้นไม่ต้องการเป็นอย่างนั้น
แต่วันนี้เสียงเหล่านั้นมันหลากหลายในขณะเดียวกันอุปสรรคปัจจัยต่างๆก็เพิ่มมากขึ้นท่านประเมินไหมคะว่าจะก่อเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้น
ผมถ้าพูดถึงเรื่องรัฐประหารเนี่ยต้องเรียนนะฮะ
ค่ะ
ผมก็ เล่นการเมืองมาหลายปีนะฮะ ตั้งแต่เด็กจนใหญ่ผมก็เห็นว่ามีการรัฐประหารมีการปฏิวัติมีการอะไรต่างๆเนี่ยนะเยอะแยะบ่อยบ่อยครั้ง ก็ผมคิดว่ามันก็อาจจะ มองดูว่า ถ้าใครอยากจะทำก็ทำไป แต่เขาต้องรับผิดชอบ นะทำไปแล้วก็รับผิดชอบนะฮะ เพราะผมเองก็พูดจริง ไม่คิดว่าจะมี ในสมัยนี้ ในสมัยเหตุการณ์ที่ประเทศชาติเราเป็นอันอย่างนี้ สื่อสารมวลชนเรากว้างขวางสามารถรับรู้อะไรต่างๆได้มากมาย จะแล้วคน ก็ทราบเลยว่า รัฐบาลที่จะมีการรัฐประหารนี้มาจาก อำนาจอื่นที่จะมาไม่ใช่อำนาจจากการเลือกตั้งอะไรเนี่ยฮะเป็นประชาธิปไตยเนี่ย
ค่ะ
มันจะไม่มีใครคบ
ค่ะ
นะก็ดู จากที่คราวที่แล้วที่หลังจากที่49มาก็มีรัฐบาลทหาร ก็ไปถามดูท่านได้รับเชิญไป ประเทศนั้นๆๆไหม แม้ทั้งรัฐบาลอภิสิทธิ์ ที่ก็มีการ จัดทำกันใน กองทัพอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
มันจะมีอย่างนั้นไหม
อืม
นะฮะเมื่อมันเป็นอย่างนี้ปั๊บ เราจะปล่อยให้บ้านเมืองเราซึ่งอยู่ในลักษณะอย่างนี้ ทรุดโทรมหรือ โดยที่ต่างชาติเขาไม่ให้ ความสำคัญไม่ความร่วมมือเลยเราทนอย่างนี้เราทำไม่ได้
ค่ะ
เศรษฐกิจทั้งปวงมันจะหมดคนที่จะมา ลงทุนในประเทศเราจะมีความคิดว่า เฮ้ยมันเกินไปละอย่างนี้นะไม่มีความเชื่อมั่นละในประเทศเรา จะทำอะไรอะไรอะไรก็ไม่มีเชื่อมั่นแม้กระทั่งอย่างขณะที่มีม็อบเนี่ยความเชื่อมั่นของเราก็หายไปเยอะ
ค่ะ
จะเห็นว่าประเทศต่างๆเนี่ย พยายามอย่างยิ่งที่จะกันบุคคลเขาบอกให้ไม่ให้มาไม่ให้มาเที่ยวไม่ให้มา
ค่ะ
ไม่ไปอย่างนั้นอันนี้คือความสูญเสียของเรา
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้คิดกันเลยว่าเรื่องนี้สูญเสียนะฮะ
นอกจากปัจจัยเรื่องของการรัฐประหารแล้วเรื่องของการชุมนุมเรื่องของการปิดกรุงเทพท่านประเมินไหมคะว่าสถานการณ์วันข้างหน้าถ้ากปปส.ชนะหรือกปปส.แพ้การได้มาซึ่งข้อเรียกร้องเนี่ยแนวทางการเมืองจะเป็นยังไง
ผมคิดว่ามันไม่มีแพ้ไม่มีชนะ
ค่ะ
ถ้าเราจะ เป็นไปในแนวทางให้มันวินวินทั้งคู่เนี่ยมันก็จะต้องมันต้องคุยกันนะฮะการคุยกันเนี่ยอย่างที่ท่านนายก
ค่ะ
ยิ่งลักษณ์เนี่ยก็พยายามอย่างยิ่งที่จะเปิดโอกาสให้มีการคุยกันแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ อีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ได้ respond ในเรื่องนี้นะฮะไม่ได้ตอบรับในเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วก็การที่มันจะขึ้นไปสู่วินวินอย่างที่ผมเรียนแต่เบื้องต้นนะมันก็ต้องคุยกัน นะต้องมาคุยกันว่ามีอะไรอะไร เราคนไทยด้วยกันชาติเชื้อเดียวกันนะทำอะไร ก็ไม่เห็นมันยากในการที่จะคุยกันนะ แต่ว่าขณะนี้เหมือนอย่างว่ารัฐบาลเนี่ยถูกคุกคาม นะทุกวันก็มีแต่ขู่ทุกวันก็มีอะไรแล้วรัฐบาลก็ยึดมั่นอย่างเดียวจะไม่ให้มีการ เลือดตกยางออก
ค่ะ
นะจะต้องรักษาอันนี้เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าผู้ที่น่าสงสารที่สุดก็คือข้าราชการตำรวจซึ่งต้องเป็นผู้ที่ปะทะ
อืม
เขาไม่มีอาวุธมีแต่กระบองมีแต่ไอ้โล่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
โจรตัวจริงๆมากันเยอะมากงั้นก็ต้องมีแก๊สน้ำตาบ้างอะไรบ้างศูนย์ยางบ้างอะไรเงี้ยมันก็มี แล้วถ้าไม่งั้นเขาก็อาจจะโดนล้อมกรอบโดนทุบตีก็ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่าอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นมันจะทำให้พรรคเพื่อไทยต้องทบทวนแล้วก็ปฏิรูปตัวเองตามกระแสตามความต้องการตามเสียงสะท้อนที่เกิดขึ้นไหมคะ
ความจริงมันเป็น นโยบายหลักของเราแล้วนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ก่อนที่จะมีการมีม็อบนี่ด้วยซ้ำไป
ค่ะ
พรรคเนี่ยจะต้องมีการปฏิรูปตัวเอง
ค่ะ
คุณจะสังเกตเห็นว่าพรรคเนี่ยมีผู้แทนราษฎรมีเป็น มากมาย ถ้าหากในเรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปเนี่ยนะ ไม่ได้เข้ามา เกี่ยวกับการมาทางด้าน manage แล้วเนี่ยนะพรรคมันก็จะไม่เป็นพรรค มันจะต้อง เรามีแนวทางนโยบายยังไงเนี่ยมันจะต้องจัดให้เป็นเรื่องเป็นราวนั่นคือการปฏิรูปตอนนี้พรรคเราใหญ่ นะพรรคเราเป็นรัฐบาลเราจะมี เลือกตั้งนี้ผมก็บอกว่า เรียนว่าในฐานะพอเลือกตั้งนี่ผมบอกว่าเราจะได้ผู้แทนไม่ต่ำกว่าเก่า
คำถามยอดฮิตถ้าปฏิรูปก้าวข้ามพันตำรวจโททักษิณชินวัตรไหม
ผมเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของพรรคเนี่ยเราก็มีหัวหน้าพรรคเราคือพรรคเราเนี่ยเป็นองค์กร
ค่ะ
นะฮะไม่ใช่ว่าเป็นครอบครัวนะ
ค่ะ
ทุกคนนี่เข้ามาก็อยู่ในองค์กรในองค์กรก็มีแนวทางที่จะทำ ปฏิบัติอย่างโน้นอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
แน่นอนบางทีนี่อย่างคราวที่แล้วเราอาจจะยอมรับเหมือนกันว่า ใช้สโลแกนทักษิณคิดเพื่อไทยทำแต่ปีนี้ไม่มีเที่ยวนี้เราถือว่า
ค่ะ
คุณยิ่งลักษณ์ในฐานะที่เป็นหัวหน้ารัฐบาลเนี่ยท่านได้ มีแนวทางมีแนวคิดอะไรต่างๆครบถ้วนแล้ว
ท่านได้คิดได้ทำแล้ว
ได้ทำแล้วเห็นแล้วที่ได้ปฏิบัติมา
ค่ะ
แล้วสิ่งที่ท่านทำมาเนี่ยก็อยู่ในแนวที่เรียกว่า ดีด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะ ทำอะไรแล้วก็ท่านทักษิณก็ห่างไปตั้งนานละนะไม่ได้ มีคุยกันบางคนถามบอกว่าเอ๊ะเราเป็นขี้ข้าทักษิณหรือเปล่า ผมบอกเอ๊ะทักษิณก็ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวอะไรตั้งนาน แล้วแต่เราเป็นองค์กรถ้าเราจะบอกเราเป็นขี้ข้าองค์กรนะใช่ นะเราทำให้องค์กร แต่ว่าโอเคองค์กรเนี่ยอดีตเนี่ย ท่านทักษิณเนี่ยเคยเป็นหัวหน้าองค์กรนี้ไอ้ความที่สัมพันธ์มีความที่ชิดเชื้อกันอะไรต่างๆนี่มันก็ยังอยู่นะฮะ
ค่ะ
สิ่งที่เราคบหาสมาคมทำงานด้วยกันมันก็ยังอยู่ในจิตใจเรา
ค่ะ
นะฮะ อันนี้ที่คุณถามบอกว่าก้าวข้ามท่านทักษิณเนี่ยคุณหมายถึงอะไรผมก็ไม่รู้เพราะผมก็ยังไม่ก็ยัง ยึดมั่นในแนวทางที่ท่านได้ทำมาแต่เบื้องต้นนะ
ค่ะ
ในเรื่องเกี่ยวกับ ถ้าจะเห็นว่าอย่างไอ้ยกตัวอย่างที่คุยกันบ่อยๆก็คือ30 บาทรักษาทุกโรคก็มี นะเรื่องเกี่ยวกับไอ้กองทุนสตรีกองทุนต่างๆมันก็มีหมดอันนี้ที่เราทำอย่างเนี้ยและอันนี้เราก็ยังสานต่อแต่เราจะปรับในส่วนที่มีความคิดเห็นว่าอาจจะ ไม่ดีอาจจะแนวนำทางไปสู่ ในความเสียหายเรื่องต่างๆเราจะปรับเพราะฉะนั้นนโยบายที่ผม เคยเรียนหลายท่านไปว่าเราจะใช้นโยบายเดิม แต่เราจะมาปรับแต่ง ให้นโยบายอันนั้นเนี่ย สามารถที่ เดินต่อไปด้วยดีการปรับแต่งนี้ก็แน่นอนนั่นก็คือฟังเสียงพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ฟังเสียง สื่อมวลชนฟังเสียงอะไรต่างๆเพราะสิ่งที่เข้ามาส่งมาเนี่ยเราต้องรับมาทุกอันนะเที่ยวนี้ผมเป็นผอ.เลือกตั้งผมดำเนินการอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
นะก็เรียนว่าจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปแนวทางถึงผมเชื่อว่ามันคงจะไม่ได้ 100% นะแต่ว่า อาจจะ 8-90% ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ พี่น้องประชาชนที่ให้การ support เราก็คงจะ มีความสบายใจได้
ค่ะ